ฟังเพลงรอๆไปก่อนแล้วกัน ไหนว่าเกมอยู่ไหน เนี่ย ปกมันโคตรสวยเลยว่ะชอบมากเลยปกเข้าเกมอะ เข้าได้ละจริงเหรอ ผมกด จริงเหรอเฮ้ย จริงเหรอจริงเหรอ ไม่หลอกกันนะ ไม่หลอกกันนะทุกคนเฮ้ยน่าจะเข้าได้แล้วว่ะ เชื่อผม มาน่าจะเล่นได้แล้วทุกคน หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องลองเอง เย็ดเย็ดเย็ด เย็ดเย็ดเย็ดเคโอ้ยังสวยบอกเลย มันเปลี่ยนเพลงใหม่หรือเปล่าวะ เล่นด้วยครับเดี๋ยวเข้าเลขห้องมานะจ๊ะ เดี๋ยวมันเปลี่ยนเพลงใหม่ปะ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน โอ้โห ตื่นเต้นว่ะเดี๋ยวดาวน์โหลดก่อนนะครับชุดกากๆทั้งนั้นเลย ดาวน์โหลดก่อนแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง อันนี้เหมือนเดิม ตู้โกลอยันมันเปลี่ยนหรือยังเนาะ โกลอยันเดี๋ยวดูก่อนนะครับโกลอยันนะเดี๋ยวดาวน์โหลดพวกนี้แป๊บหนึ่ง เฮ้ยโกลอยันว่ะทุกคนเผื่อผมจะได้เลยได้ไง ถ้าได้เลยก็ถือว่าโอเคนะเฮ้ย อุ้ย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 เอ้ยเอ้ย เย็ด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 ชุดสวยชุดสวย โกลอยันเปลี่ยนหรือยังเดี๋ยวดูก่อน อย่างครับอีก5 ชั่วโมง อีก5 ชั่วโมงประมาณ เกือบเที่ยงคืนได้มั้ง สุ่มเลยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ เฮ้ยมัน133แล้วมันน่าจะได้เนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับปึ๊บอ่ะ10เอ้ามันไม่มีให้กดนั้นเลยเหรอ ตึ๊บตึ๊บโอ้ไม่ได้หรอก โอ้โห ไม่อยากได้ชิ้นส่วนมัน เฮ้ยกล้องทองว่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ได้เว้ยได้แล้ว ได้แล้วทุกคน ของมันต้องมีอะครับนะ เย็ดเย็ดเย็ดได้แล้วได้แล้ว สวยจัดสวยจัดโชว์สักหน่อยโชว์สักหน่อย ได้แล้วครับได้แล้วโอ้โหชุดอย่างสวยอะครับ ตกลงไปครับเปิดไป โอ้โหเฮ้ยมีส่วนหัวด้วยส่วนหัว เฮ้ยหัวล้านหัวล้านเดี๋ยว กดใช้ทันทีไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวขอกดรับก่อนนะ เราจะรีบ ร้อน <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวขอดูแบบชิ้นส่วนแบบชัดๆก่อนนะครับ ชุดใหม่มันต้องมา ไหนวะไหนวะ มันเปลี่ยนแปลงมาเยอะเลยอะ เยสเยสเยสดีใจว่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาหัวนี้ออกก่อนดิ ออกไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงลน มันเอาออกได้ปะเนี่ย นี่ ไอ้ข้างบนอ่ะ เฮ้ยแต่มันเยอะดีเนาะชิ้นส่วนมันเยอะดี งอ มันไม่เห็นหัวล้านวะ ก็นึกว่ามันจะหัวล้านนะเนี่ย มันไม่หัวล้านนะทุกคน แบบนี้ปะ เอ้ามันไม่หัวล้านวะ มันไม่หัวล้านวะ